กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะครับนะอยู่นี่เลยนะฮะ 22HY นะสินค้าขายดี best seller ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ 22HY นะฮะ
ครับ
ด้วยความที่เขาเป็นเซรั่มซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะเนื้อเป็นน้ำนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็หอมละมุนได้ทุกสภาพผิว
อืม อืม
รอยดำเยอะๆหาย
อืม
ฝ้าจางริ้วรอยตื้นขึ้นเพราะเขาใส่3หัวเชื้อนั่นก็คือวิตซีพลัสนะฮะหัวเชื้อนะฮะ ไฮยานะฮะเติมริ้วรอยแล้วก็คอลลาเจนทำให้ผิวตึงกระชับนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
คืนแรกสัมผัสแรกของการใช้รู้เรื่องค่ะนะอันนี้รู้เรื่องขายในห้าง 1,500 บาทขายนอกห้างขายใน Facebook เนี่ยนะคะที่นั่งขายกันอยู่เนี่ยขวดละพัน
อืม
ขนาดเท่ากันนะคะ30 ml นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยเหนียวเหนอะหนะมาก700 บาทนะฮะราคาข้างกล่องขาย590แล้วก็ไม่ขายขายเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับ วันนี้ลดเหลือ 390 บาทนะครับ 1 ขวดนะ 30 ml ใช้ได้นานไปเลยคุณผู้ชม หรือถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษจ่าย 5 ได้ถึง 6 เนี่ย จากราคา 2,950 บาทเราก็ไม่ขายนะจ๊ะ เราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจนะสามารถรีบโทรได้เลยกับ 22HY นะครับ 0804628455 0804628455 นะครับ หรือว่าที่ LINE แอดขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ @22HY นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าดูแลผิวหน้าของคุณได้ดีและยาวนานและซึมแห้งไวมาก
ใช้5หยดคืนแรกก็รู้เรื่องเครื่องสำอางเซ็ตเก่าไม่ต้องทิ้งนะครับพอมันแห้งเสร็จคุณทาทับไปได้เลยอ่ะมากันที่ข่าวต่อไปครับ
ใช่ครับ เราไปดูนี่ดีกว่าครับ วงการนางงามก็ตอนนี้กำลังฮือฮาใช่ไหมนำเสนอข่าวไปแล้วว่าปลายปีนี้ธันวาคม
ทำไมอ่ะ
3 เวทียักษ์ใหญ่ก็มาประชันกัน
ค่ะ
แต่ไม่ชนกันนะจ๊ะ
ค่ะ
แบ่งวันเวลาตาค้างกันโดบกาแฟกันให้สุดพลังไปเลยนะฮะแฟนนางงาม
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะไปดูนะครับเวทีมิสแกรนด์ดีกว่าฮะเขาบอกว่า 1 ปีแข่ง 2 เวทีเลยมิสแกรนด์ส่งโบนัสครับลุยชิงมงเนี่ยฮะมิสเตอร์อินคอนติเนนทัลนะที่อียิปต์
มิสอินเตอร์คอนติเนนตัล
อิน
เตอร์คอน
เตอร์คอนเนทัล
ชื่อเหมือนโรงแรมอะชื่อเหมือนโรงแรมอะอินเตอร์คอนอะ
อินเตอร์คอนเนทัล
อินเตอร์คอนติเนนตัล
ใช่เหรอ
มึงอย่าเถียงกู
อ่ะอินเตอร์คอนTI ด้วยดีกว่าขอไป
ลูกสาวกูไปมาแล้ว
แล้วใช่ไหม
ไปมาแล้วอีอาร์ม
แต่ปีนี้ที่อียิปต์นะแม่
ที่อียิปต์ปกติจัดเยอรมันปีนี้เจ้าภาพเป็นอียิปต์นะคะ
เออ แต่ว่าตอนนี้โบนัสเนี่ยปีนี้เธอไปแล้วไงแต่แรกเธอไปแข่งที่จีน
ไม่ได้ไป
ฮะ
ออนไลน์ประกวดออนไลน์
ก็นั่นแหละได้เป็นตัวแทนไงไปแข่งกับเขามา
มิสไชนีสอะไรสักอย่างอ่ะ
Chinese World 2021 นะฮะแต่ว่าเธอบอกว่าโอเคตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มงเนี่ยไม่ได้เป็นไรนะแต่ว่าเธอก็ได้ใจไปแต่ว่าล่าสุดเธอเตรียมตัวไปที่อียิปต์แล้วจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
ระหว่างวันที่ 12 ถึง 29 ตุลาคมนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เธอเองบอกว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยแต่เดิมทีแล้วเนี่ยโบนัสเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนจากมิสแกรนด์มุกดาหารนะฮะเข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2020 คว้ารองอันดับ 4 มาครอง
ค่ะ
ทั้งนี้สิ่งที่สร้างความฮือฮาและการจดจำต่อแฟนๆที่มีต่อเธอก็คือการ full turn ไปสี่รอบครึ่ง
เออ
ดูคลิปมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ
ฉันอยู่ในเหตุการณ์ ฉันอยู่ในเหตุการณ์ เนี่ยเขาเดิน เขาเป็นนักกีฬาลีลาศ
อ่า
บ้านพี่ชายเขาหล่อนะเป็นนักกีฬาลีลาศ เออ โอมแม่เต๋าแม่จะถามโอมหน่อยนึง
ว่าถามว่าไง
สมมุติว่าโอมเนี่ยต้องเดินชุดว่ายน้ำต่อจากโบนัสแล้วโบนัสเนี่ยไป4 รอบครึ่งแล้วเนี่ย
เออ
โอมจะทำยังไงให้ได้คะแนนมากกว่าโบนัส
โอมคงจะต้องแบบตีลังกา
ใช่
ตีลังกาแบบห้าตลบ
กูว่ายากกับโบนัสด้วยนะเพราะว่ามันต้องใส่ส้นสูงตี
ยากกว่า เออ เผลอๆตีลงมาแล้วขาหักเลย ขาพลิกขาเพลงกันไปเลย
เออ
พลุ
อย่างโอมเนี่ย
ทำไม
เดินออกมาสองขาก็ได้นะ
สองขา ก็เดี๋ยวเราก็เดินสองขาอยู่หรือเปล่าวะแม่
ขาหน้า
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอแล้วขาชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เอาขา ไม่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 แล้วอีกอันก็คลานพื้นมา
อ๋อ
คลานมาอย่างเงี้ยเออ
ชนะไหม
ชนะ
ชนะเลย
คือมึงต้องขายห้าแล้วล่ะ เพราะถ้าเกิดมึงต่ออีโบนัสแล้วอีโบนัสมาขนาดเนี้ยมึงต้องขายห้าอย่างเดียวเออ
เออ เออ
และทีแรกน่ะแค่เข้าแค่20นะ
เออ
10ไม่มีนะ
ครับ
แดนพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะแล้วตอบคำถามดีอีกได้ลองไปเลยอ่ะ
อืม เออ นั่นแหละครับเธอเองก็จะนั่นแหละครับไปสร้างความฮือฮาไหมหรือว่าเธอได้ฉายาว่าทอร์นาโดโทน
อืมลูกข่าง
เออลูกข่างไปเลยจะไปลูกข่างที่อียิปต์ไหม
เออ ไม่เราโทรลองทำให้ที่แม่สอนให้ดูได้ไหม
ทำอะไร
เอาสองมือคานแล้วก็
ไม่ได้
คานแบบ
ไม่ได้เป็น
เคยเห็นหมาโดนรถชนปะ
เคย
นั่นน่ะมึงต้องออกมาอย่างนั้นนะมึงถึงจะชนะอีโบนัสเนี่ยโทษนะเรียกขออภัยนะชนะน้องโบนัสนะคะ
เออ
มึงจะชนะโบนัสเท่านั้นแหละ
เออ
ถ้ามึงคานสองขาออกมาเออแล้วมึงก็ทำท่าหอบด้วย
เออ เออ ลิ้นห้อยได้ไหม
เออลิ้นห้อย
เนี่ย
แล้วก็คานต่อคานต่อเออ
ตาย อืม
ขายฮาอย่างเดียวอ่ะ
ขายหาเลย
กูสงสารจังหวัดที่ต่อจากโบนัสนะเมื่อกี้
คือมาสี่แบบคือหมุนแบบ full turn ได้แบบอลังการมาก
คือถ้ามาอย่างเงี้ยฆ่ากูเถอะกูไม่รู้จะเอาอะไรมางัดสู้แล้ว
อืม แม่ได้อยู่ในคืนนั้นปะ
อยู่
แล้วคนข้างหลังทำไงแม่จำได้ปะ
อะไรนะ
ไอ้คนข้างหลังอะไอ้จังหวัดข้างหลังจังหวัดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว แล้วเขาทำไงหรือก็เดินปกติอะไร
ก็รู้สึกว่าตุ๊บนี่ไม่แน่ใจตุ๊บมั้ง
อืม
ถ้าเกิดสมมติถ้าสมมติเอาง่ายๆนะ
อืม
อันนี้4 รอบครึ่งอ่ะ
อืม
อีกคนต่อเนี่ย ต้อง6 รอบ
ต้องหกรอบ
แล้วรอบแล้วมึงคิดว่ารอบที่6เนี่ยจะเดินตรงไหม
ขิงไปเลย อ่า เผลอๆเลี้ยวขวาลงหน้าเวทีกรรมการไปเลยตู้
กูไม่ได้ลงนะกูจะตกเวทีอ่ะ
เออ
เดินแล้วมันมึนไงมาหมุนหลายรอบมันมึนนะ
เออ เออ
อันนี้4 รอบเขาเป็นนักกีฬา อันนี้ไงลีลาศไงเออใช่เขา4
เออก็ยังโอเคอยู่ยังสามารถควบคุม
รอบเขาคุมได้ไงเขาเต้นบนส้นสูงได้ไง
เออ ครับ
ถ้าอย่างพวกเราต่อน้องเขาล่ะ
เออ
กูคิดไม่ออกว่าตายห่าแล้วอีนี่หมุน4 รอบ
เออ
กูต้องนี่เลยลาวดอฟ
ลาวดอฟ
เออเท่านั้น
เท่านั้นเลย
แล้วลงมาฉีกขาแล้วก็แฮ่
เออ เออ
นวัดให้มงใหญ่
มงไปเลย
ถูกต้อง
ความพยายามที่อยากจะได้
ถูกต้อง
คุณจะได้มงนั้นไปเลยนะฮะ
และตอนที่มึงฉีกขานะแล้วใครจะยกมึงอ่ะทีเนี้ย
เออไม่ก็แห่ไปแล้วก็แห่แล้วก็หันซ้ายหันขวาไง
แล้วมันต้องมีแล้วมันต้องลุกขึ้นเองนะ
แล้วก็มันรู้ไม่ได้ไง
เอาอีห่าแล้วก็คนมายกน่าเกลียด
ก็ถึงจะชนะไง
บ้าเหรอ คนก็จะหัวเราะกันทั้งเวทีสิ
อ่ะก็ไม่บอกใครขำไปเลย
เขาต้องขายขำ
เออใครขำไปเลย
เออ หรือคลานกลับ
เออ
เออ
ถ้าลุกไม่ไหวก็ไม่เป็นไรคานกลับดิ
เนี่ยสิ่งที่นางงามต้องกลัวนะคือข้างหน้ามันปล่อยไม้เด็ดอย่างเงี้ยแหละค่ะ
จริง
คนต่อเนี่ย
เราไม่รู้เลยเนาะว่า
คนที่ต่อจากเนี้ยก็คือโอ้โหกูจะทำยังไงวะเนี่ย
มันไม่รู้นะว่าคนข้างหน้าจะทำอะไรใช่ไหม
มันจะปล่อยอะไรออกมาให้คนแบบเซอร์ไพรส์ไง
จริงอ่ะ เนี่ยแบบอ่ะยืนอยู่ปุ๊บ
เนี่ยมันเดินอย่างเงี้ยแล้วก็มันบอกให้ดูแล้วมันก็หมุนหมุนหมุน
พอก้าวปุ๊บหนึ่งปุ๊บไปเลย วุ้มวุ้มวุ้ม
อีคนที่ต่อโบนัสนี่กูบอกเลยว่าบาดเหงื่อเลยนะ
เออ
กูจะไปท่าไหนต่อวะ
เออ แต่อีกคนที่นำหน้านี่คือบอกโอ้ยโล่งไปแล้ว
อีคนที่นำหน้าน่ะโล่งไปแล้วรู้สึกจะไปในน้ำ
โล่งไปแล้ว เออ
โล่งไปแล้ว
ลงไปแล้ว แต่คนที่ตามหลังมานี่สิ
คนที่ตามหลังที่เหลือ
กูเอาไงต่อดีวะ
โจทย์ยากแล้วมึงเอ้ย
full turn ทอร์นาโด turn มางานแล้ว
ตายแล้ว
เออ
ฉันยังคิดในใจมึงจะชนะได้ต้องตีลังกา
<laughs> เนาะเพราะว่าดึงแบบว่าสายตากรรมการหมดเลยอะ
ใช่แล้วคนยังจำอยู่ไงนะคะ
โอ้เหนื่อยเนาะเข้าใจ ทุกวันนี้ยังพูดถึงเลยนะก็
เออเคยฝึกทำไหมเคยฝึกทำไหม
ยังไม่เคยเห็น ไม่เคยทำได้ไงอ่ะ
เออเหรอเห็นวันนั้นทำอยู่ตรงในห้องนี่
ไม่มี
หมุนไปหมุนมาอยู่
เห็นเก่งยังไม่เคยทำเลย
เดินหมุนนั่นน่ะเออแล้ว full turn นะเดินไปซื้อชาดำเย็นยัง
เออ
full turn เลยนะแม่เห็นนะ
โอ้โห
แม่เห็นน่ะ
คนบ้าเลยซื้อชาเย็น
full turn
เดิน full turn ซื้อชาเย็น
เออ
เดี๋ยววันนี้ทำให้ดูไหมเดี๋ยวแม่ขี่ไปเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วไปอยู่ใกล้ๆร้านคนขายนะแล้วแม่จะกดกระจกลง
แล้วก็ตะโกนว่าโชคดีมากว่า
ไม่ อีกระเทย <laughs> เฮ้ยอีกระเทยเตะมาเลยอีกระเทย
คนขายน้ำเขารู้จักแม่แล้ว
เหรอ
เออผมดูรายการเออเขาอยู่ดูรายการอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อหึงไหมเวลาเขารู้จักกับแม่เพราะอนาคตแม่อาจจะได้กับเขานะ
อ่ะโอ้ยจะถึงแล้ว เอาไปเลยตามสบาย
เออเพราะแม่จะกินทั้งพ่อทั้งลูก
เออ โอ้จริงเหรอแม่จริงเหรอ
แม่ <laughs> เป็นคนคัน
เออเป็นคนพันเหรอเอาทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหรอ
เป็นคนไว ถูกต้องแม่มีกี
แม่มีกี่นะ
ถูกต้องค่ะ
เหนื่อยใจ
แม่ต้องใช้กีให้คุ้มเพราะกีแม่เป็น X-Men
เออเอ็กเมนเลยนะฮะเอาแล้วพูดถึงเรื่องของวงการนางงามเวทีนางงามอะไรแบบนี้ยังคงอยู่ต่อนะฮะแต่อันนี้จากมิสแกรนด์ไปแล้วเราไปมิสยูนิเวิร์สดีกว่านะครับ
อ่ะต่อค่ะ ค่ะ
งานเข้าชมพู่อารยาเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่เพราะว่าชาวเน็ตขยี้ปมเก่าดราม่าระอุอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้าเรียกว่าแถลงข่าวเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับการจัดประกวดนะฮะหาตัวแทนสาวงามของเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
ครับ
2021 โดยปีนี้มีหลายอย่างโอ้โหเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแล้วก็น่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงนะฮะคณะกรรมการในการตัดสินปีนี้ก็เข้มข้นถึงพริกถึงขิงในการคัดเลือกสาวงามตัวแทนประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่จะเดินทางไปแข่งกันนะที่อิสราเอล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเป็นมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 70 นะฮะ
เร็วๆอ่ะเร็วๆกูง่วงนอนแล้วเมื่อเช้าไปฉีดซีโนแวคมาเฮ้ยไม่แอตตาเออนี่เริ่มง่วงนอนแล้วเนี่ย
โอ้ย แอตตา โอ้ยเอาแล้วเริ่มมีอาการแล้วนะ
เริ่มง่วงนอนแล้ว
และล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีข่าวมาว่าตัวแม่อย่างคุณชมพู่อารยาเนี่ยก็ร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรอบ
อืม
final ของ Miss Universe Thailand ปีนี้ด้วยในฐานะพรีเซนเตอร์ดัง
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็ไม่วายโดนดราม่าหลังแฟนนางงามเนี่ยไม่ปลื้มแห่คอมเมนต์ปมการฉีดวัคซีนซีโนแวค
เออ
บางก็บอกว่าไม่ love มาเอาอะไร บูดมากเลยบางคนก็ตอบว่าเรื่องซีโนแวคคือมงและอีกมากมาย
เออ
และนอกจากนี้มีการตรวจสอบพบว่าเพจดังเนี่ยของแบรนด์ดังต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านของเพจของคุณชมพู่ที่เป็นเขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับการโปรโมทด้วยนะครับการประกวดครั้งนี้เช่นเดียวกันแต่ก็นั่นแหละครับ
ค่ะ ฮะ บางคนก็ไปโพสต์ในเพจนางงามบอกมิสซีโนแวค
เออ แม่คิดเห็นอย่างไร
เขาก็ต้องเป็นสปอนเซอร์แหละลูกเอ้ยพี่ปุ้ยเขาเถอะลอรีอัลเขามาเป็นสปอนเซอร์ให้เนาะ
เออ อืม อืม
อย่าไปว่าเขาเลย
ครับ
เขาก็ต้องมันก็ต้องอยู่ให้ได้อ่ะเขาก็ต้องหาสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ๆที่มันเป็น consumer ใหญ่ๆมาเป็นแบรนด์ไอเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางเวทีมิสยูนิเวิร์สไง
ให้รอดใช่ไหมให้แบบ สภาวะแบบนี้ด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้เวทีนางงามมันไม่เหมือนเวทีสมัยเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว
ทำไมอะคุณแม่
สมัยก่อนเนี่ยเห็นเขาพูดกันนะคะเห็นคนข้างในเขาพูดกันเขาบอกว่าสปอนเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ยเขาขายกันตัวละ5 ล้านนะ
อืม
5 ล้าน5 ล้าน5 ล้านนะคะ
ครับ
สมัยที่ยังเป็นเวทีที่มีอีกคนหนึ่งทำเนี่ยเขาขายกันตัวละ5 ล้าน5 ล้านแต่ตัวณวันนี้เนี่ยสภาวะเศรษฐกิจที่มันฝืดเคือง
อืม
สภาวะโรคระบาดแล้วเราก็ต้องส่งตัวแทนสาวไทยไปประกวดยังเวทีต่างๆทั่วโลกเนี่ย
ครับ
สปอนเซอร์มันก็หายากขึ้น
เออ
หลายบริษัทเขาก็ไม่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเวทีนางงาม
อืม
นะคะมันก็เนี่ยเขาได้ไอ้แบรนด์นี้มาก็ถือว่าโชคดีของพี่ปุ้ยเขา
อืม
ก็อะไรเนี่ยก็แหมอย่าไปอะไรมากมายอย่าไปตั้งฉายาก็ชมพู่เป็นมิสซีโนแวคอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่โอเคนะ
อืม
แล้วก็ดูไปเถอะนะคะ เราไปนั่งเชียร์คนของเราดีกว่า
อืม
เห็นว่าปีนี้มิสยูนิเวิร์สเนี่ย ของไทยแลนด์เนี่ยคนสวยมาเยอะมาก
เขาว่ามีแต่ช้างเผือกเด่นๆทั้งนั้นเลย
ช้างเผือกนะคะ
เออ
ช้างเผือกมาเต็มแต่ว่าบางทีเนี่ย
อืม
นางงามเนี่ยพี่เต๋าจะบอก trick อย่างหนึ่งนะคะอย่าดูรูปนางงามเรื่องรูปเนี่ยเราไม่เชื่อไม่ได้
เออ เออ
เพราะหลายคนเป็นมิสเหมยเหมยอะไรเหมยต
เหมยตู
มิสเหมูยตู
เออ
มิสแอป
เออ
บางคนถ่ายมา100แอปกว่าจะได้ลงเนี่ยโอ้โห
เออ
ในแอปสวยมากตัวจริงขยี้ตาขยี้ตาอีกเอ้ยทำไมไม่เหมือนตัวจริงวะ
เออ
มันคนละคน
ครับ
นะขาวทำเป็นดำได้ดำทำเป็นขาวได้
เออ
หน้ากลมยังทำเป็นหน้ารูปไข่ได้ปากปลิ้นยังทำให้ปากเป็นกระจับได้ตาตี่ยังทำเป็นตาโตเท่าไข่ห่านได้หมดเลย
เป็นอย่างนั้น โตได้ เออ
สีผมสีผิวเปลี่ยนได้หมดแล้วดูธรรมชาติด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูตัวจริง
อืม
อย่าไปโอยเชียร์จนเวอร์เราต้องดูตัวจริง
อืม ครับ
พี่เนี่ยพี่ปุ้ยเขาให้เกียรติแม่ไปตัดสินรอบแรกอะ แม่เห็นตัวจริงมาหมดแล้วต
เออั
วเต็งก็คือเต็งจริงๆอ่ะแต่ว่าตัวไม่เต็งก็ไม่รอดอ่ะสู้เขาไม่ได้
ครับ อืม อืม
เราต้องอย่าลืมว่านางงามเนี่ยมันเป็นอีก character หนึ่ง
อืม
นางงามกับดาราในคนละ character นะคะ
ครับ
character ดาราจะตัวเล็กแต่ character นางงามเนี่ยมันตัวไม่เล็กนะคะสัดส่วนต้องพอดี
อืม อืม
แล้วก็นางงามเนี่ยมันจะมีความเป็นออร่าของความเป็นนางงามเพราะมันขายความจริง
ครับ อืม
เดินมาปั๊บโอ้ยคนนี้ทำไมมันสวยอย่างนี้ ขาเขอ
เออ
โครงสร้างทำไมสวยจังเลย
มันผ่องมาแต่ไกลเลยเออ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันกับดาราดาราเนี่ยตัวจริงอาจจะไม่สวยก็ได้แต่ว่าในกล้องเขาขึ้นกล้อง
อืม อืม
นะคะหรือว่าตัวจริงอาจจะสวยก็ได้แล้วในกล้องเขาก็สวยก็ได้ก็มีแต่ส่วนใหญ่ดารามักจะไม่เกิน
อืม อืม เออ
165ไม่เกิน 165เพราะว่าต้องตัวเล็กๆนั่นคือไซส์ดารา
ครับ อ่า ครับ
ไซส์นางงามต่ำสุดก็คือปัจจุบันนี้นะคะต้อง170
เออ เอาแม่ปีเนี้ยมิสแกรนด์ ยูนิเวิร์สมิสเวิลด์สามเวทีนี้เออนั่นแหละอันเนี้ยสามเวทีใหญ่ๆที่จะจัดธันวาเนี่ยใช่ไหมแม่ไม่ว่า
มิสไทยแลนด์เวิลด์
คนแบบน่าสนใจที่แบบปีนี้น่าสนใจ
คือนางงามมันแบ่งคอนเซปต์ชัดเจนไปหมดแล้ว
สุด อ่า
มิสแกรนด์จะเป็นกล้า
อ่า
กล้าหุ่นดีกล้า
ครับ
present กล้าชน
เออ
นี่คือมิสแกรนด์
ครับ
มิสยูนิเวิร์สภาษาต้องได้สมองต้องไว
อืม
รูปร่างต้องดีแล้วก็
เป๊ะไปเลย
ต้องภาษาเนี่ยต้องพูดแบบไฟแลบเลยต้องเป็นภาษาอังกฤษไฟแลบ
อ่า ครับ
ถ้ามาแบบว่าเอาหนูพูดภาษาพูดได้หนูพูดได้5ภาษามีภาษาอะไรบ้างคะเอาภาษาคนภาษาลู
อืม ครับ ครับ
หรือไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
แล้วก็ภาษาอังกฤษเช่น my name is Om
เออ
โอมโอมชื่อจริงอะไรนะ
เอกภพ
เอกภพ my nickname โอม
เออ
I'm study in สุพรรณบุรี University
เอ เออสมมุติแบบนี้ไป
I'm 22 year old
เออ
กลับบ้านนะ
กลับบ้าน
อย่าเลย
bye bye ไปก่อน
เพราะถ้าเกิดยังเป็นสำเนียงอย่างนี้อย่ามา
S อืม
นะฮะ I like coconut
อืม
I like banana
อื ม
I like บาเกอย่างเงี้ยไม่ได้
เฮ้ยพักเยทำไม ไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่า
ต้องพูดเป็นภาษาพ่อภาษาแม่เลยต้องพูดแบบไฟแลบเลย
ครับ ไปให้ไปเลยลิ้นพันกันไปเลย
ก็คือภาษาคือต้องไฟแลบอะ
ต้องเป๊ะ
ใครจะได้มงมิสแกรนด์ก็ต้องภาษาได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมี
ครับ
speed นะคะมิสยูนิเวิร์สที่ต้องพูดเป็นภาษาแลบมิสเวิลด์
อืม
ต้องสุนทรพจน์เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ภาษาต้องได้
อืม
100%
ทุกเวทีแหละเนาะหลักๆอืม
100% 100% ค่ะ
ครับ
ต้อง 100%
อืม
My name is อย่างเงี้ย
อืม
My nickname I come from Bangkok Thailand
เออแบงกอกเหรอ
I want to go bungalow ปั๊มปั๊มอย่างเงี้ยไม่ได้
เออ
มีฟรี Wi-Fi free breakfast
เออ
free condom ไม่เอานะคะ อย่างนี้ไม่ต้องมานะคะ
เออ
ลูกเสียเวลา
เออ
เขาคะแนนก็มีภาษาด้วยเขาคัดทิ้งเขาดูเลยว่า
ครับ
แล้วอย่าไปโกหกคณะกรรมการว่าพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
อย่าไปโกหก บางคนชอบโกหกว่าพูดภาษาอ่ะหนูพูดภาษาจีนได้
อ่า
อ่ะไหนลองหนูลองพูดสิคะชี้เชีย
อ่า
ชี้เชียชี้เชียชี้เชียก็มึงท่องมา
อ่า
นี่เป็นภาษาท่องไม่ใช่ภาษาพูด
เออ
พูดตามที่แม่อยากให้พูดสิพูดไม่ได้
อ่า เอออืม
พูดภาษาไทยก็เอาภาษาไทยไป ภาษาอังกฤษได้ก็บอกเขาไปเลยว่าพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับไหน ต้องพูดความจริง อย่าไปโกหกเพราะเขาจะจับโป๊ะได้นะคะ
อืม ครับโอเคนะฮะทริคนางงามดีๆจากแม่เต๋าทีวีพูลนะครับ
อ่ะ ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษที่ถ้าเกิดประกวด
Hello my name is
โอ้ยอีโอไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้มันกะหรี่พูดอ่ะ
อุ้ยแม่แรงมาก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอย่างงี้มันไม่ได้อ่ะ
Hello hello Hey you Hello welcome
เอ อ เอ อ
have room have condom
โอ้ตายแล้วอีโอมนั่นมันเป็นภาษาแบบ ไอ้นั่นแล้วนะ
เออแค่เล่นเออกะอะไรเงี้ย
กะนะมึง หากะเลยนะ
เออ
Free Wi-Fi free breakfast I want to go บังกะโลปั๊มปั๊มอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออเป็นกะเลยเป็นกะต่าย
ไม่ได้อะ <laughs> มันกะอย่างอื่นเลยว่ามึงอะพูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
<laughs> โอเคพักเบรกก่อน
ไม่ได้นะเอาใหม่ที่เอาเทคใหม่ที่1
เออ
2 3 แนะนำตัว
จะให้ทำอะไร จะให้แบบไหนล่ะธรรมดาทั่วไป
แบบนางงาม
โอ้โหแรงงานไม่เอา
นางงามแนะนำสั้นๆเวลาเขาประกวดนางงามเนี่ย
อย่างเช่นอะตัวอย่าง
อย่างนางงามสเปนเขาจะบอก hola
เออ
Hola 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 ลาตินอเมริกาแม่งมัน
อ่า
hola ทั้งหมด hola
ทำไมต้องโอล่า
ก็แปลว่าสวัสดีไง
เออเป็นภาษาพื้นบ้านเขา
Hola เป็นภาษาประจำถิ่นเขา
ประจำถิ่นเขาไปเลย
Hola hola
อ่ะอย่างไทยเราก็จะบอกสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออทำไมต้องแบบไม่
อันนี้สำเนียงปุ๋ยพรทิพย์
เออเหรออะยังไงนะสำเนียงพี่ปุ๋ยยังไงนะ
สวัสดีค่ะพรทิพย์นางเรืองกนก from Bangkok Thailand
เออไวๆใช่ไหมแบบสำเนียงไวๆแบบมี accent
accent ฝรั่ง
เออ
ยังเหมือนบางปีนะมึง My name is โอ้ตายแล้วฮะ
ทำไม มีด้วยเหรอมีเหรอ
มี
จริงเหรอ
ไปดูเลย
เหรอปีไหนอ่ะ
ยุคที่นางสาวไทยส่งไปเมืองนอก
<laughs>
My name is
แล้วได้มงไหม
ร่วมกิจกรรม
เออ <laughs> เข้าร่วมกิจกรรมไป
เขาร่วมกิจกรรม
โอเค
ตอบคำถาม yes no okay
เออ
ได้แค่นี้
โอเค
นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมฝากด้วยนะคะ 22HY นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
วันนี้พิเศษจริงๆครับจากราคาข้างกล่อง590 บาทนะฮะลดเหลือเพียง390 บาทนะครับหรือว่าใครอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษจ่าย5ได้ถึง6เนี่ยนะครับก็จัดไปเลยฮะจาก 2,950 บาทเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยกับ 22HY นะครับ 0804628455 0804628455 หรือว่า Line แอดครับพิมพ์ @ ตามด้วย 22HY นั่นเองนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ